ตอนนี้เราไปซื้อพลุมา10อย่างนะครับเป็นพลุที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับคืออันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะติดเงินไปด้วยใครที่เก็บได้เอาไปเลย เฮ้ยมีโอกาสข้างในว่ะ เฮ้ยข้างใน อันนี้แบบใหญ่ที่สุดที่เราซื้อมาวันนี้เลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวพลุกันอีกนะครับนี่นะครับตอนนี้เราไปซื้อพลุมาอีกประมาณ10แบบ10อย่างใช่ปะนะตอนนี้10อย่างนะครับเป็นพลุที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับก็ วันนี้มันหลังจากงานลอยกระทงแล้วแต่มันยังมีเทศกาลปีใหม่หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นพลุกันอีกมาแต่เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างก่อนว่าวันนี้เราจะจุดอะไรบ้างนะครับ อันนี้นี่เหมือนเราเคยเล่นนะครับเป็นแบบไรเฟิลนะอันนี้เขาเรียกว่า gunner
กันเนอร์
168 นัดนี่นะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูกันนะครับแล้วก็อันนี้น้ำพุประกายลุงเขาบอกว่าสวยเดี๋ยวคอยดูกันแล้วก็อันนี้หวีดมังกร50 นัดอันนี้150 บาทพอมีราคาอยู่อันอื่นจำราคาไม่ได้แล้วก็อันนี้เราเล่นไปแล้วแต่เดี๋ยวจะมีการเล่นแบบพิเศษอีกนะครับคืออันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะติดเงินไปด้วยนะครับบางด้านจะมี100 บาทใครที่เก็บได้เอาไปเลย
เฮ้ย
โอเคแล้วก็อันนี้เป็นพลุจรวดมังกรนะครับนี่วันนี้เราจะเล่นแนวเป็นแบบจรวดแล้วก็อันนี้แบบเป็นพลุจีนอ่ะน่าจะเป็นที่จับแหละแต่ว่าเขาบอกว่ามันสวยอ่ะก็เลยลองซื้อมาแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้จับไม่ได้นะเขาบอกอ่ะบิ๊กโรมันเขาบอก8นัดอันนี้น่าจะพุ่งแรงมากเดี๋ยวเราใส่ตรงกระบอกไม้ไผ่ไว้แล้วก็จุดส่วนนี้เป็นแบบจรวดนะครับ RK 1.5 จรวด 5D อันนี้มันจะแบบ
ไม้ปะเนี่ยใช่ไม้ปะเนี่ย
<laughs> เหมือนไมโครโฟนนะครับ
ไมโครโฟน
เป็นลูกอย่างนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไงชื่อพระจันทร์ยิ้ม
เฮ้ย
แล้วก็อันนี้ฟ้าลั่นจัมโบ้
ฟ้าลั่น
นะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกัน
ฟ้าลั่นนี่น่าจะดังนะ
ใช่ฟ้าลั่นดังอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะทดสอบไอ้ตัวนี้ก่อน
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
อันนี้บั้งไฟเล่นแต่วันเลย
เอาเลยเหรอ
เพราะว่าตอนกลางคืนเคยเห็นมันแล้วไงตอนนี้เขามารถมาอัดฟางด้วยอัดคนขับรถจัดจะเก็บได้ เราลองอันที่มันไม่มีก่อนมันมีหลายอันอยู่แต่ใส่เงินไว้4อัน400แล้วเดี๋ยวมาดูอันที่ไม่มีก่อนว่ามันจะไปทางไหน
ทิศทางลมป่ะ
ใช่ใช่สามารถเดาทางได้เอ้ยสามารถไปก่อนได้ไงถ้าไปก่อนคือได้เปรียบเลยอ่ะ
เนี่ยมันไปทางเนี้ยอ่ะ
พร้อมนะครับมาดูกันว่ามันจะไปตกประมาณไหน มาดูกันครับ เนี่ย
อ้าวมันระเบิดแล้วมันไปไหนอะ
เฮ้ย
มาแล้วครับ
ฮะ เห็นเลยเหรอ
เอาแล้วครับไป
ไหนอะ
ลงแล้วใช่ไหม
ลงยัง
ลงแล้วใช่ไหม
ทำไมเห็นกันนะ
พี่เห็นใช่ไหม
ไหนอะเห็นน่ะ
ไม่ปกติแค่ตัวหนังสือธรรมดามึงก็ไม่เห็นอยู่แล้วปกติแค่ตัวหนังสือธรรมดามึงก็ไม่เห็นอยู่แล้วมึงไม่น่าบอกไม่เห็นหรอก ไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
เอาแล้วอันนี้มีตังค์ครับ
อันนี้มีเงินเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามให้มันขึ้นตรงที่สุดนะครับ เอ้าเราเหมือนมันวัดดวงไปเลยไงถ้าสมมติตกงั้นเราได้เปรียบคนอื่นไงเอานะลองหน้าแรกนะ ไปแล้วนะครับ อันนี้มีเงินนะครับ เฮ้ย
เฮ้ยอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยแถวนี้เลย แถวนี้เลย
เฮ้ยไปเลย ไหนวะ ไม้มันอยู่ไหนอ่ะ
ตกน้ำแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยมันเห็นไปทางนี้เหรอวะ
เฮ้ย
ทางโน้น
เฮ้ยเฮ้ยแกถอดกางเกงแล้ว
ไหนวะ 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 ที่ไหน
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ เหนื่อยอะ
เจอยังครับเจอยังครับ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังครับ
มันตกใกล้ๆรั้วนี่ไม่ใช่เหรอ ยากเลยอย่างนี้
เฮ้ยเหนื่อยเนี่ย
พี่พิงโกหกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยจริง
เอาไหนไม้มันนะเอานี่ไม่ใช่ไม้มันเหรอใช่ปะ
ไม่รู้ดิ
มันใกล้เคียงนะ เฮ้ย
เนี่ย นี่แหละ
ไม้มันอะ
แล้วตังค์อะ ตังค์อยู่ไหน
เดี๋ยวเออใช่ว่ะไม้มันนี่แหละ
เนี่ย เฮ้ยมีแต่ไม้แบบนี้
ไม่ใช่
ตอนนี้นะคือมันมีปัญหาคือพอมันเก็บไม้ได้นะแต่ว่าไม่มีตังค์ไงตังค์มันหายกลางอากาศแต่นี่เราจะเอาอันที่ไม่มีตังค์ไปแต่ถ้าใครเก็บอันนี้ได้ก็ได้100มันมีโอกาสที่จะโค้งซ้ายขวานะแต่อันนี้เราตั้งให้มันตรงที่สุดนะครับ ไปแล้ว
โอ้โอ้ไปเลยไปเลย บ้านพี่เปียก แม่ต้นไม้น่ะ
เห็นเลยเหรอ
เห็นเลย กูเห็นอันนี้เห็นดอกเนี้ย
พี่เติ้ลเห็นอีก
หลังตรงนั้นน่ะ
ไม่เห็นเลยนะ
เห็นอันนี้เห็น
เห็นเหรอ
เดี๋ยวเอียงไปฝั่งนี้แล้วกันเอียงไปทุ่งนาแล้วกัน
เราจะขโมยไม้พี่เติ้ล
เราจะขโมยไม้พี่เติ้ล
ก็เราจะแบ่งกันคนละ50เนาะ
ใช่
รอพี่เติ้ลวางก่อนแล้วเราก็วิ่งไปคนละทางแล้วก็บอกว่าเจอแล้ว
แล้วเราจะไปออกยังไงวะ
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้จะเอามาเล่นซ้ำไม่ได้นะอันนี้จะเอามาเล่นซ้ำไม่ได้นะเอามานี่เอามานี่ เอามานี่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 
แผนของเราล้มเหลวแล้วครับ
โอ้ยเด็กเว้น
อ๋อมันรู้แล้วทำไมเมื่อกี้พี่เติ้ลมันเห็นมันมีไม้อยู่ในมือถ้าเมื่อกี้วิ่งไปได้นี่กลับมานี่ได้ตังค์เลยนะว่าแล้วมึงไม่น่าเห็นไงมึงจะไม่เห็นอันนี้มึงไม่ได้ เอานะ
คุณไปเขาผิด ไปตรงนี้มันตรงกลางนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกล
เฮ้ยนี่นี่นี่
ไอ้คำว่านี่นี่มันอยู่ตรงไหนวะนี่นี่นี่อ่ะ
ไปแล้วไม่โทรไปแล้ว
อยู่ตรงเล่นซ่อนแอบนี่แหละ เฮ้ย เอโซ่เหรอ เดี๋ยว เราเอาถุงติดไปด้วยดีกว่าเพื่อให้มันง่ายขึ้นอีก เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มีเชือกปอนะจะเห็นชัดขึ้น
เชือกปอนี่1,200เฮ้ย
เฮ้ย
สะบัดแถวนี้เนี่ยกูว่ากูเตรียมเลย
อาจจะสะบัดใช่ไหม
ใช่เท่าไหร่ไม้นี่เท่าไหร่เนี่ย
ก็100อ่ะมาไป มีปอด้วยรู้นี่จะเจอเปล่า เอาเนี่ยชัดขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยเห็นเลย เฮ้ยเห็นเลย
เฮ้ยเห็นเลย
เห็นเลยเฮ้ยเรียกเร็วเลย
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยดูพี่กี้
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยมัน เฮ้ยเอโซ่เฮ้ยเอโซ่เฮ้ย ว้าว ว้าวเฮ้ยเอโซ่สุดยอดเลย
เฮ้ยทำไมได้อะเมื่อกี้หนูนึกว่ามันจะมาทางนี้
ผมวัดลมแล้วเมื่อกี้ผมวัดลมด้วย
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เอโซ่100
เฮ้ยมันได้ตังค์ทุกเกมเลยวะ
เฮ้ยคนเข้ามาไง เฮ้ยเฮ้ยไม้โทรไปรอว่ะไม้โทรบอกตรงนั้นหลายรอบแล้ว เอางี้นะสามารถชนได้ทำลายคู่ต่อสู้เดี๋ยวพี่
โอเคครับ
โอ้โห
ให้มันไปเนื้อข้างนอกให้หมดเผื่อมันตกข้างใน
ถ้าตกข้างในพี่เติ้ลกินนิ่มเลยนะ
กูล็อกประตูเลยอ่ะกูล็อกประตูเลยอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ
ดอกเนี้ยของผม
หรือว่าเราจะดิวกัน ถ้าเดี๋ยวนี้พี่ก็ได้100นู่นได้100นะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะขัดขวางกันไว้
ไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเห็นเลยเห็นเลย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไปนู่นแล้วเอ้ย เฮ้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เอสโซ่ล้มครับเกือบได้
ว้ายเย้ ล้มเอสโซ่ล้ม
ไอโทขัดขวางอ่ะ
เยี่ยมมากไอโทโดนไม้นี้พี่ให้
ほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
ขัดขวางไอ้สวย
ต่อไปไม้สุดท้ายแล้วนะไม้สุดท้าย200 200
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูมัดให้มันตกแถวๆนี้เนี่ยเดี๋ยวกูมัดให้มันตกแถวๆนี้เนี่ย
รอบสุดท้ายรอบนี้200ไปแล้วนะ ไปแล้ว เฮ้ยมีโอกาสข้างในว่ะ เฮ้ยข้างใน ใครสรุปใครได้
ผมครับไม้อยู่กับผมอยู่ที่
ฮะ ไม่ใครจับไม้ก่อน
อาจจะเอโซ่หรือเปล่า
เอาเอโซ่เหรอยังไงยังไง เอโซ่เหรอ โอเคเอโซ่ได้พี่เติ้ลมึงจะวิ่งไปให้เหนื่อยทำไมมึงไม่ได้อยู่แล้ว มึงจะไปทำไม โอเคครับ เรียบร้อยอันนี้ดูแล้วเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่านี่ ดู
อันต่อไปเถอะ
อันนี้คือไปหาจนเป็น
หาเงินซ่อมกางเกงครับ
อ๋อ
ให้100ให้100
มาดูอันต่อไปนะครับนี่เล่นอันนี้ดีกว่าอันนี้คือ gunner เขาบอกว่าถืออย่างนี้ได้เราใส่บ้องไม้ไผ่ดีกว่าวะไม่ต้องจับหรอกมาดูครับ gunner 118 นัดนะดูพร้อมกันครับผม
โหเร็ว
โอ้ยโอ้ย มันเป็นยังไง มันก็น่าจะ168นัดอยู่มันเร็วไง เรียบร้อยครับ168นัด
นับได้57นะ
ฮะ
นับได้57
นับด้วยเหรอ อันนี้ วีดมังกร50นัดผมเคยซื้อมาเล่นทีแล้วมาเล่นผิดไง
อ๋อเล่นผิดเหรอที่เราเล่นนะเล่นผิดเหรอ
เขาบอกแกะกล่องมาแล้วจุดเลยมันต้องแบบคว่ำอย่างนี้ถ้ามาอย่างนี้เขาบอกว่าไม่ได้นะอันนี้ก็แกะใหม่นะเขาบอกว่าต้องคว่ำมาอย่างนี้นี่เลย วีดมังกร50นัดเพราะตอนนั้นเราตั้งเล่นอย่างนี้เอามุมนี้เล่นนะครับมันกระเด็นใส่พวกเรานะครับ
อ๋อมันทิ่มลงล่าง
ใช่นี่เลยต้องเป็นอย่างนี้จุดตรงนี้โอเคมาดูกัน มาแล้วไอ้มันพุ่งแรงนะ มันจะสวย ถ้าฟ้ามืด อันนี้ราคาเท่ากันเลยอะเท่ากันกับอันเมื่อกี้นี้150 บาทเท่ากันนะครับ
แต่นี่น่าจะไอ้นี่กว่า
เหมือนอันนี้จะเยอะกว่านะ
นี่แหละ
เอาวีดดีกว่าทุกคนวีดจรวด
โอ้ได้พอดีเลยได้หลายอันด้วย
มาดูอันนี้จะเป็นวีดจรวดน่าจะคล้ายๆกับบั้งไฟอะแต่หน้าตามันจะเป็นแบบหัวจรวดเขาใส่หัวจรวดมาถ้าหัวออกก็
บั้งไฟ
<laughs> เอามาดูครับ น่าจะมีเสียงวีดไงนะ เอ้า
เฮ้ยเก็บไปดิเก็บไปดิ
เอา
เฮ้ย
แค่นี้เหรอ แค่นี้
อันนี้ไม่มีเสียงนะทุกคนน่าจะมีเสียงวีดไงนะน่าจะมีเสียงวีดไงนะ เอ้า สองอันเลย ไม่มีระเบิดด้วยนะอันนี้นะครับมันตกอะไร20
อ๋อ
บาทลองไปหาซื้อมาเล่นดูอันนี้ก็ไม่แรงมาก
แรงมากไม่มีเสียงด้วย
มาอันนี้คือเมื่อกี้มันไม่สะใจเป็นจรวดใหญ่หน่อยดีกว่าอันนี้คือหัวจรวดเหมือนกันเมื่อกี้แต่ว่ามันจะใหญ่เลยอ่ะเนี่ย
น่าจะฟีดอ่ะเฮ้ยจุดยังไงอ่ะจุดยังไง
ครับ น่าจะต้องเอานี้ออกหรือเปล่า
มีทุกอันแล้วป่ะ
ลองเช็คก่อนพี่เต้นลองเช็คหน่อย
อ่ะ
จริงๆอันเนี้ยเขาจะมีที่วางมาให้ด้วยนะเนี่ยก็ทิ่มกับพื้นนั้นเราเอามาทิ่มให้มันเห็นไหม ประมาณนี้ โอเคเอานะ อันนี้จรวดใหญ่ครับจรวดใหญ่ ไป ว้าว ว้าวเฮ้ยอันนี้กลางคืนน่าจะสวยเลย
โอ้ยสวยกลางคืนสวย
แต่ว่าไม่สูงเท่าบั้งไฟนะ มาแล้ว นี่ต้องอย่างนี้ เฮ้ย
โอ้ย
สวยงามอันนี้ด้วยความที่มันไม่เร็วมากแล้วหัวมันใหญ่มันทำให้มันขึ้นค่อนข้างตรงเพราะว่าเขาต้องการดูตอนที่มันแตกเดี๋ยวเราจะเอาไว้จุดอันสุดท้ายเพราะเดี๋ยวฟ้ากำลังจะมืดนิดนึงมันน่าจะสวย ไอ้ตัวนี้คล้ายๆจรวดเมื่อกี้แต่หัวมันจะกลมเหมือนไม้อาจจะพุ่งขึ้นไปแต่ว่าตอนแตกอาจจะไม่เหมือนกันมันชื่อว่าพระจันทร์ยิ้ม มาแล้ว โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เท่ว่ะอันนี้พุ่ง
อันนี้พุ่งแรงแล้วก็เร็วกว่าแต่ว่าไฟที่แตกน้อยกว่านะครับอันเมื่อกี้น่าจะดีกว่าลองดูกันอันนี้ดินปืนมันน่าจะน้อยอ่ะ
อันนี้พุ่งเร็วอะ
อันนี้พุ่งแรง พระจันทร์ยิ้ม โอ้โห
เฮ้ยทำไมนี่อันนี้ได้อะแตกนี้
เดี๋ยวเอาไว้เล่นตอนค่ำอีกที อันนี้แบบบิ๊กโรมัน8นัดใหญ่ที่สุดที่เราซื้อมาวันนี้เลยอันนี้ก็น่าจะ
อันนี้อะไรครับ
ใช่อันนี้อยู่ห่างเขาบอกว่าฝรั่งเราถือใช่ไหมถือแล้วรับไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องปล่อยพอปล่อยปุ๊บมันก็พุ่งใส่คนไงจุดแล้วนะ
กูกลัวนะ
Let's go ว้าว
อ๋อแค่นี้เหรอ
8นัดอ่ะ2นัด เหมือนผู้ใหญ่อ่ะ กี่นัดแล้วอ่ะ อันนี้เหมือนผู้ใหญ่เลยอ่ะ อันนี้6ช็อตฟ้าลั่นจัมโบ้35 บาทวันนี้เราซื้อมามันน่าจะเป็นแบบพลุส่วนใหญ่ที่พุ่งขึ้นไปข้างบนครั้งที่แล้วเราจะเล่นแบบพลุที่อยู่กับพื้นแต่ตัวเนี้ยมันเล็กอาจจะถือได้แต่เราก็ไม่เสี่ยงที่จะถือนี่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  ใครทำไว้ให้เนี่ย
ดูอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ใครมาทำไว้ให้วะดีจังเลยมา อุ้ย หนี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  โอ้ย
อุ้ย
ก็สูงเหมือนกันนะ
ดีนะไม่ถึงว่ะเฮ้ย เฮ้ยมาทางนี้
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะมันล้มเหรอระวัง
อุ้ย
มันล้มหรือเปล่า
มันเข้าไปในรู
เหรอ แต่นี้ดังนะ โอ้
อุ้ยดังจัด
อันนี้เสียงดังอันเนี้ยอันเล็ก35 บาทมันถึงบอกว่าฟ้าลั่นไง อันนี้ฉี่ชูชัยเฉียงฉี่ชูชัยเฉียง เฮ้ย อันนี้กี่นัดเนี่ย30อันนี้ลองดู ของจีนอันนี้ของจีน ไว้
เอา
อันนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้น่าจะเอามือถือได้อยู่ ป๊อปอันนี้เหมือนแบบอะไรนะกระเทียมไง กระเทียม นี่ครับอันที่เล่นอยู่
นั่นแหละที่
อันนี้น่าจะเป็นอันที่เขาถือกันนั่นแหละถืออย่างเงี้ย ถือได้ อันนั้นหมดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยควันออกตูดวะ
มาอันนี้อันสุดท้ายอันนี้น้ำพุประกายลุงเขาบอกว่าเหมือนพุโอ่งไม่เหรอลองดู อ๋อเหมือนคล้ายๆแท่งควันสีว่ะเหมือนแท่งควันสีแต่ต้องตั้งไว้ไปเดี๋ยวเล่นกันน้ำพุประกายลุง มาแล้ว น้ำพุประกายลุงก็บอกน้ำพุประกายลุง อ๋อเหมือนพุโอ่ง เฮ้ย มีหลอก
ตอนเด็กๆนี่ผมผู้โอ่งนี่ผมวิ่งกระโดดข้ามกันนะ
หรอผู้โอ่งอ่ะ เอาไหมผมมี อ่ะเดี๋ยว
วิ่งกระโดดข้ามผู้โอ่งกันนะ
พี่เติ้ลจะกระโดดข้ามผู้โอ่งมาเพื่อกล้องถ่ายไม่ทันอีกทีนึง ระวังมันระเบิดนะ มันหลอกก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวน้องเขาจะเล่นมุกกันดูแป๊บนึง1 2 3เริ่ม
อันนี้พูดอะไรอ่ะ
ไมโครโฟน
จุดแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
จุดแล้วมันก็จะดัง แล้วก็ วันเพ็ญเดือนที่
มึงจะขำทำไม
ผู้โอ่งอันนี้ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแต่พี่เติ้ลบอกจะกระโดดข้ามนี่ไปเจอกันสีเขียวมามันมีสีเขียวกับกระดาษสีแดงใช่ปะ
เหมือนกันแต่งแค่กระดาษ
ดูสีเขียวก่อนแล้วกัน
อันนี้ไม่อันตรายมาก
เหมือนกัน
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้เคยดูก่อนมา
โอ้ยอุ้ยนุ อุ้ย
อันนี้พุ่งแล้วเหรอทำไมมันน้อยยังดูสีเขียวดูสีเขียว
ไม่กล้ากระโดดแล้ว มันหมดแล้ว
ตอนเด็กๆทำอย่างนี้เหรอ หมดแล้วเดี๋ยวเราแถมอันนี้ไปแล้วกันเขาบอกจับได้แล้วมันก็ไม่ได้แรงนะเนี่ยนะ แต่ฟ้ามันมืดเผื่อสวยขึ้นนะ
สวยขึ้น ทำไมมันออกมาเร็วจังวะ
มันรีบมันรีบ
เฮ้ยนี่มากกว่า8นัดแล้วนี่โกงนี่
ไม่นี่105 168นัด168
จริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ป่าวะ
เออ
มันต้อง
ตัวนี้ไม่แรงมากเลย
ไม่แรงอ่ะ
ไม่แรงอะไรมาก โอ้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  มาจุดต่อเลยครับอันนี้ก่อนแล้วกัน
เลย
ไปเลย2อัน
โอ้
โอ้นี่เห็นเลยอันไหนเจ๋งกว่ากัน
เห็น สวย
โอเคครับตอนนี้นะครับก็ครบไปแล้วนะครับ10พลุที่เอามารีวิวใหม่ในวันนี้นะครับแล้วก็
ตื่นเต้นนะอันนี้นะชุดนี้นะ
ใช่ชุดนี้มันก็แบบจะเป็นอันที่มันแรงๆหน่อยแบบว่าขึ้นไปสูงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใครได้รางวัลเท่าไหร่บ้างนะ
100ค่ะ
พิงได้ 100 พี่เติ้ล
ให้น้องให้น้องให้น้อง
ผมได้
มึงวิ่งไม่ได้เลย ได้ไม้อยู่เนี่ยเอาไม้ไป
ได้100แต่ให้น้อง
100ให้น้องเพราะว่าน้องไปสกัดคู่ต่อสู้ให้
ให้
อันนี้ได้อะไร
ผมได้200ครับผมแบ่งเฮ้ยผมได้ 3 ผมแบ่งให้โนวา100
ได้ 2 เฮ้ย3นี่หว่า เพราะค่าอะไรค่าอะไร
ค่าวิ่งทับผม
วิ่งครับ
เอาจริงนะเขาถ้าหนูได้ไม้นั่นน่ะเขาก็ได้อยู่ดีอ่ะ
ผมได้สอง
อ๋อฉลาดมากจับมือหน่อย
ไปดิวไว้ทุกคน
ดิวสามทางเลย
ได้100นะเดี๋ยวแบ่งพี่50เดี๋ยวแบ่งพี่50
นะครับพี่ โอเคครับ
ฮะกูแบ่งมึง25เหรอ มีใครแบ่งมึงอีกไหม อ๋อให้เมียอีก20ได้5 บาท โอเคกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณสมาชิก VIP แล้วก็ทุกคนที่กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเงินที่ได้จากการ Super Thanks ก็ซื้อผู้เล่นหมดแล้ว
ขอรอบใหม่
ขอให้ Super Thanks มาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เงินที่ Super Thanks มาก็แจกรางวัลหมดแล้วด้วยนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปครับ